สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะจะมีอยู่ 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขา 2 จะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ เบอร์โทรติดต่อกุ้งนะคะ 063-453-9224 ส่วนเบอร์โทรลำปางนะคะ 0813662756 ค่ะ วันนี้กุ้งจะพาลูกค้ามาอัปเดตรถพร้อมขายหน้าร้านกันนะคะ แต่ก่อนจะเข้าไปอัปเดตนะคะ กุ้งขอกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางการติดตามนะคะ จะมีช่อง TikTok นะคะสำหรับลูกค้าหรือ FC ท่านใดนะคะเล่น TikTok นะคะ เข้าไปกดติดตามให้กุ้งหน่อยนะคะ ช่องรถไถมือ2พูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ และเพจ Facebook ก็พูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยกุ้งจะพาลูกค้าไปรู้จักหน้าร้านของเรากันก่อนนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากจะเดินทางนะคะ มาที่ร้านนะคะ ถ้าเดินทางมาจากเส้นจันทบุรีนะคะ ร้านเรานะคะจะวิ่งสู่ตัวจันทบุรีนะคะ เกือบถึงจันทบุรีเลย ร้านอยู่ซ้ายมือติดถนนสุขุมวิทนะคะ มีป้ายตัดหญ้า LCS ขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ ชื่อว่าร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ แล้วก็ ทางด้านนี้นะคะจะมีอีกอันนี้เป็นอีกป้ายหนึ่งนะคะ และหน้าร้านนะคะจะมีรถอยู่จอดอยู่ประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นรถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เราเอามาจอดให้ลูกค้าเห็นร้านกันก่อนนะคะ แต่สำหรับรถที่ปรับสภาพพร้อมขายแล้วจะอยู่ด้านในนี่จะเป็นลักษณะหน้าร้าน ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ กุ้งแนะนำเลยนะคะ ให้พิมพ์ใน Google Map นะคะคำว่าพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ ให้ Google Map พาลูกค้ามาถึงที่หน้าร้านเราได้เลยนะคะ สำหรับคันแรกของวันนี้นะคะ จะเป็นรถรุ่น L4708 นะคะคันนี้เพิ่งออกมานะคะ เพิ่งออกมาเลยยังไม่ได้ทำรีวิวนะคะ คันนี้ลูกค้าถามกันมาเยอะเลย เดี๋ยวกุ้งจะทำรีวิวให้ลูกค้า เดี๋ยวจะทำรีวิวให้นะคะสำหรับคันนี้ 4708 ปี 55 ราคาอยู่ที่ 390,000 นะคะ คันถัดมานะคะ L4018 SP ปี 64 นะคะ สภาพนี้สภาพเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผานพรวนนะคะ ราคาขายอยู่ที่ 459,000 นะคะ ลูกค้าสภาพนี้ สภาพเดิมมากๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ขอคลิปขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะดูสีรอยมาร์กยังอยู่ทุกจุดกุ้งขอพาดูคร่าวๆนะคะ หลังคาก็หลังคาเดิมนะคะปี 64 ชั่วโมงการทำงานรายละเอียดกุ้งอาจจะไม่ได้บอกทุกคันกุญแจไม่ได้อยู่ที่รถแต่คันนี้อยู่ที่ประมาณ220หรือ240ชั่วโมงประมาณนี้ค่ะ ช่วงท้ายรถก็เดิมๆยังมีรอยมาร์กอยู่เลยนะคะลูกค้า ยางอยู่ที่แบบ 95% ขึ้นเลยนะคะยางสวยมากๆสีสันเดิมๆเลยนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ คันนี้ สวยมากๆเลยถ้าลูกค้าสนใจคันนี้นะคะต่อเต่าทอทหาร4150นครราชสีมานะคะ 459,000 บาทใบดันผ่านพวนและอีกคันหนึ่งนะคะ L4018 SP เหมือนกันนะคะตัวนี้ปี 65 นะคะตัวนี้ก็สวยสภาพ200ชั่วโมงอ่ะคันนี้มีกุญแจอยู่ พาไปดูชั่วโมงการทำงานเรามีรีวิวทุกคันนะคะอันนี้208ชั่วโมงเรามีรีวิวทุกคันนะคะแยกนะคะแต่กุ้งพามาดูสภาพคร่าวๆวันนี้เรามีรถ L4018 SP ค่อนข้างสวยสภาพเดิมใช้งานน้อยสภาพป้ายแดงนะคะราคาประหยัดไปกว่า 100,000 บาท ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ 0634539224 ขอคลิปขอรูปเพิ่มเติมนะคะสำหรับลูกค้าสนใจที่อยากไม่สะดวกเดินทางอยากจับจองออนไลน์นะคะ ก็แนะนำขอรูปขอคลิปเพิ่มเติมแล้วก็วิดีโอคอลคู่กับกุ้งได้เลยนะคะให้รู้ให้สบายใจกันไปเลยนะคะว่าร้านเรามีรถอยู่จริงกุ้งมีรถอยู่จริงแล้วก็วิดีโอคอลคนนี้ต้องเป็นกุ้งนะคะไม่ใช่คนอื่นนะคะที่ร้านนี้มีเซลล์คนเดียวเป็นกุ้งนะคะแล้วก็จะเป็นเฮียเจ้าของร้านเลยค่ะ เป็นเฮียผู้ชายจะมีอยู่แค่นี้เท่านั้นนะคะคันนี้เป็น L4018 นะคะไปพร้อมท่อซิ่ง 389,000 บาทเป็น 4018 อีกคันหนึ่งคันนี้ได้ใบดันหน้าใหม่ นะคะคันนี้ก็เป็น 4018 ที่ราคาประหยัดนะคะ ราคาถูกลงมานะคะ 389,000 บาทและ L4018 คันนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะลูกค้า ถ้าลูกค้าสนใจเข้ามาดูรถอันนี้ L4018 เพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ได้รีวิวนะคะคันนี้สนใจแจ้งมาได้เลยเอาคันไหนชอบคันไหนนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่ไม่สะดวกเดินทางนะคะแนะนำแอดไลน์ ID 0634539224 นะคะ ขอดูรูปขอดูพระขอดูคลิปเพิ่มเติมนะคะและ เวลาคุยเรื่องราคากันเสร็จแล้วสนใจอยากจะจองนะคะกุ้งแนะนำให้จองออนไลน์ได้เลยโดยวิดีโอคอลคู่กับกุ้งอันนี้เป็น L3408DI นะคะเดี๋ยวจะมาทำคลิปรีวิวเนี่ยยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวเลยรถออกใหม่หลายคันนะคะลูกค้าสนใจก็โทรสอบถามได้เลยนะคะ คันนี้เป็นยางใหม่ด้วยยางหลังนะคะ ถัดไปจะเป็น B2740S คันนี้ก็สภาพเดิมๆ สวยใช้งานหลัก 500 ชั่วโมงนะคะ สวยเลยลูกค้า 340,000 ได้ใบดันกับอุปกรณ์ตัวตัดหญ้าใหม่นะคะ และอีกคันนึงจะเป็น L3608 นะคะ คันนี้ 289,000 บาทนะคะ ลูกค้า สวยเลย แล้วก็คันนี้จะเป็น L3008 นะคะ กุ้งจะไปแบบไม่ได้ละเอียดมาก เพราะว่าจริงๆ เรามีคลิปแยก ถ้าลูกค้าสนใจ ขอคลิปแยกได้เลย แต่อันนี้จะมาอัปเดตว่ารถหน้าร้านมีอะไรบ้าง ลูกค้าก็จะได้ดูคลิปเดียวแล้วก็รู้เลยว่ารถทางร้านตอนนี้อะไรพร้อมขายนะคะ คันนี้ L30 3608 ยางใหม่ 4 เส้นเลยนะคะ 299,000 บาท และคันนี้จะเป็น L3218 นะคะ L3218 ตอนนี้มีให้เลือก 3 คันนะคะ ลูกค้า ราคาอยู่ที่ 389,000 แล้วก็ 299,000 ใบดันอย่างเดียว ลองเข้ามาเลือกมาชมได้เลยนะคะ ราคาดีงาม รถ L3218 ของทางร้านจะเป็นรถสภาพเดิมๆทั้งคันนะคะ และคันนี้ก็จะเป็น L4018 อีกคันหนึ่งที่เป็นใบดันคานบนนะคะ คันนี้สีเดิมทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าสนใจคันไหนก็ สอบถามเข้ามาเลยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาเลยค่ะ และคันนี้ L3608 SP ติดจองเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยางใหม่4เส้นเลย คันนี้ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าจากสีคิ้วนะคะ จังหวัดโคราชอำเภอสีคิ้ว ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ เป็นยางใหม่4เส้นเลยคุ้มมากๆเลยนะคะ และคันนี้ก็จะเป็นลูกค้าจากจังหวัดสุรินทร์นะคะ ที่มาจองรถร้านเราไปนะคะ L5018 สำหรับลูกค้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะภาคอีสานเนาะสนใจสามารถซื้อออนไลน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวล คือที่ร้านนะคะ กุ้งพยายามจะมาทำรถรีวิวก่อนการจัดส่งนะคะ ว่ามันสวยว่าเราเก็บงานให้ยังไงนะคะ ลูกค้าจะได้สบายใจนะคะ งานของเรานะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ลูกค้ากุ้งพยายามสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าแบบ เลือกร้านเรานะคะ เพราะรถไถมือสองเนาะซื้อไปแล้วก็แบบใช้กันไปยาวๆ เป็นรถปรับสภาพพร้อมใช้งาน เราจะเช็คเครื่องเช็ค ไฮดรอลิกเช็ค ระบบเกียร์ให้ใช้งานได้ปกตินะคะ ถ้าตรงไหนต้องซ่อมเราก็จะซ่อมให้ไปถึงก็ใช้งานกันได้ยาวๆเนาะลูกค้า ถ้ารั่วซึมเก็บรั่วเก็บซึมให้นะคะ L4508DI คันนี้ยาง4เส้น ราคาขายอยู่ที่ 289,000 บาทนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ คันนี้ L5018 เพิ่งเข้าใหม่เมื่อวานนี้ L5018 SP ปี 64 นะคะ ใช้งาน 700 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ลูกค้าดูสภาพ ราคาขายอยู่ที่ 559,000 บาท เป็นระบบ KISS ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ เป็นระบบที่มี GPS ติดตัวนะคะ แล้วก็คันนี้ L5018 นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 489,000 บาทนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ คันนี้จะเป็น M6240 SUH ใหม่ปีมากๆนะคะ ลูกค้า ปีอยู่ที่ปี 64 ชั่วโมง 1,000 ชั่วโมงไมล์แท้นะคะ ลูกค้า ดูจากสภาพรถคันนี้ก็คือเป็นรถสภาพเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ค่ะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 679,000 บาท รถคันนี้นะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นตกอยู่ที่ราคาเป็นล้านนะคะ ลูกค้า ราคาประหยัดไปเรื่อง 400,000 เลยนะคะ ลูกค้า ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถไถหน้าร้านที่เราเอามาอัปเดตกันนะคะ ส่วนอุปกรณ์ต่อพ่วง ไม่ว่าจะเป็นตัดหญ้าไปดันตัวผานพวนผานยกล่องอะไรเรามีหมดนะคะ ลูกค้า แต่เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปกุ้งจะทำแยกนะคะสำหรับวันนี้กุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าในการติดตามรับชมคลิป ฝาก TikTok ไว้ด้วยนะคะ ช่อง TikTok รถไถมือสองพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ